สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ นี่ครับเช้านี้ก็ นะครับเป็นเช้าวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่สามสิบเอ็ด มกราคมครับท่านผู้ชมครับ เพิ่งเฉลิมฉลองปีใหม่แป๊บแป๊บแป๊บไป แป๊บเดียวก็ สิ้นหมดเดือนแรกของปี ใหม่อีกแล้วครับ วันเวลานั้นผ่านไปเร็วมากเลยครับเมื่อวานก็เฉลิมฉลองตรุษจีนกันครับ นะครับปีใหม่ ตรุษจีน อีกหน่อยก็ สงกรานต์ นะครับ วันเวลานั้นหมุนเวียนเปลี่ยนไปเร็วมากเลยครับ ก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขในแต่ละวันแต่ละเดือนนะครับ นะครับแล้วก็มีโชคมีลาภ เฮงเฮงรวยรวยอย่าเจ็บอย่าไข้กันนะครับ ทำการทำงานก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับขับรถ ก็ระวังคนนะครับข้ามถนนก็ระวังรถ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ นะพรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งก็ มีลุ้นกันอีกแล้วครับ หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดครับ ใครมีเลขเด็ดเลขดังก็เล่นพอมีลุ้นพอสนุกสนานนะครับ เลขที่เราเล่นและตามมาก็คือเลขห้าเจ็ดแล้วก็ แปดสี่ศูนย์นะครับ เป็นความชอบส่วน เป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็เป็นเลขประจำ ตัวที่ชอบเล่นมาหลายงวดแล้วครับ คือห้าเจ็ดแล้วก็แปดสี่ศูนย์ครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมรับฟังนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเลขจะออกอะไรนะครับ เล่นแต่พอมีลุ้นพอ มีหวังสนุกสนานแล้วนะครับ เป็นความหวังของ คนไทยนะครับการเล่นหวยนะครับ ก็เป็นอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่เล่นการพนัน นู่นต้น โอ้โหนู่นต้นนะครับ กล้วยพัดกล้วยพัด กล้วยพัดครับ นี่ครับเจ้าสีทองครับ อย่าทะเลาะกันนะหนูเอ้ยอยู่ด้วยกันอย่าทะเลาะกันนะ ฟังเสียงนกจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ ข้างล่างก็มีแมวมากมายหลายตัวครับ นี่ครับเจ้าหนุ่มน้อยไอ้แบ็คกำลังโตกำลังซนแล้วครับดูดิดูนะ กำลังซนเลยครับ ตัวผู้ครับเป็นหนุ่มกำลังดื้อเลยครับ ก็ขอให้เจ้ารอดปลอดภัย ตามอายุขัยของพวกเจ้านะ ครับ นี่แบ็คเอ้ยนี่ที่แบ็ครูปหล่อแบ็ครูปหล่อ <laughs> รอดปลอดภัยนะลูกนะ กับแมวที่นี่ก็มีความสุขนะครับ มีร่มไม้ชายคา มีสนามหญ้าวิ่งเล่นครับ นี่ นี่ครับเห็นไหมล่ะ มีสนามหญ้าวิ่งเล่น มีข้าวกินครับ นะครับ ทั้งมีความสุขเหลือเกินครับ ถือว่าโชคดีของแมวที่นี่นะครับ เนี่ยมีสนามหญ้าวิ่งเล่น มีร่มไม้ชายคา มีข้าวกินก็ถือว่าโอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ พรุ่งนี้ครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดครับ อย่าลืมนะครับ แปดสี่ศูนย์ กับห้าเจ็ดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ นู่นต้นจันทร์ครับ